เดือนหกฝนกระตกตำตำ
สวัสดีครับผมวันนี้มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวนอาหารบัวทองคำค่ะ ติดติดคือคือกากากจังหน่อยใช้สามร้อยห้า
โอ้
ต้มยำกุ้งน้ำยั่วๆจ้า
ครับ
บุกขั้วนะคะน้องไส้หลาบุกขั้วเอื่อยด้วยมือนี่ คนแรกได้มาถ่าย บุกครัวพี่บัวนะอย่าถ่ายหน้าแม่ค่ะ
เมนูใดเด็ดสุดอยู่นี่
เมนูเด็ดสุดคือ ยำแม่ค้า
นี่
สั่งตรงมาจากพัทยา
พัทยาเลยครับผม
ปลากระพงนึ่งมะนาว
สดมาก
ก็ได้อยู่นะส่วนมากพี่เปิดเป็นบาร์
เนาะ อืมแต่เห็ดสวยมากเลยเดี๋ยวไปทายที่นั่งให้เบิ้งครับผม
บาร์เหล้า จ้ะ
สร้างเก่งมากเลย
ลิฟต์แป๊บเดียวเนาะแป๊บเดียว
ครับ เยี่ยมเยี่ยม
อุ้ยตั้งแต่ปีใหม่พุ่นเนาะตั้งแต่วันเกิดเดือนพุ่นน่ะ
บ่
เอาบ่ได้เจอกันเนาะ
ยำจ้ะ
ยำสบายนางยำ ยำ everything กินกับเบล
มีสะระแหน่เสื่อนใจด้วย
หลักๆก็คือเนื้อหมูกระทะที่เราจะทำกัน
บ่ครับ
ใช่เนื้อย่าง
แหละบรรยากาศหนาวๆตรงหมูกระทะ
แม่ทำเฮ็ดให้บ้านเขามันเจริญไหม
ครับผม
ทุกอย่างจะได้เจริญสามชัยเขาจะได้ติดอันดับหนึ่งในกาฬสินธุ์บ้าง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผม อืมครับ
เลยมากกับที่ว่าพออีที
โอ
อีทีลีนี่แห้ละ
นี่บ่
คนสวยเลยว่ะ
มาสวยเลยมาสวย
ก็บอกนอนสิมาแจ้งตัวงามๆเลย
อันนี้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 ต้องใส่ยำทะเลลูก ส่วน ส่วน
นี่ครับบรรยากาศสุดยอดเลย
ได้นะก็ ได้สวยๆเลยนะ
ครับผม ลักกล้วยเลย <laughs> โอ้สมซื้อร้านเลยครับผม ซื้อร้านซื้อหยังเหรอครับ
บัวทองคำ
บัวทองคำ ตรงครับ อืมลงมากินข้าวนอกบ้านวันนี้เป็นไง
เที่ยวครับวันนี้
ไปดูน้ำตกไปดูน้ำพุปะ อืมเล่นกับพ่อไหม พ่อไม่เมาหรอทางโน้น ครับบรรยากาศดีมากเลยครับนี่ นะเร็วเข้า แต่ก็ก่อสร้างอย่างดีเลยแหละ อืมเราเห็นดีดีครับผมสุดยอด อืม
การเบิ่งน้ำพุพุ่นนาเบิ่งน้ำพุ่นนา
โอ้
ขายสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบครับหม้อไฟนะครับจะมีหอยด้วยนะครับผมแล้วก็มีปูด้วย
มีทุกอย่างค่ะ
แล้วกุ้งนี่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยตอนนี้ในเขตนี้
นี่สามโขกเลยค่ะนี่
ครับ
รสชาติที่หนึ่งอยู่แล้วน้องไส้
แล้วผมชอบอันนี้ไหมไซส์ดีมากเลยกุ้งอันนี้ไหม กุ้งแช่น้ำปลาป่ะครับ
แม่นจ้ะ
น้องไส้หลาเคยมากินแล้ว
ครับ
มีบัวที่เฮ็ดแนวกินนี่
ฝีมือดี
สี่ขอดโคก
ครับ
มาตำมะฮุงมันบ่แซ่บเลยมาทุบโคกทิ่ม
แม่นอีหลี <laughs> มาซิมครับผม
มันว่าหนูกินเผ็ดหนูต้องกินอันนี้ คนอื่นก็บ่ใส่ให้ดอก
กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยจานจักบาทครับนี่
ขายแปดสิบบาท
แปดสิบ เอาเอาดิแปดสิบบาทนะครับ โอ้นี่มาความเกษตรเม็ดมันนี่แม่ แต่บักฮุงได้นี่ครับสุดยอดเลยครับเนี่ย อ่าเนี่ยแต่จานแบบสวยๆครับผม
น้องแพรยกออกไปแล้วก็เอามาเอาตัวปลา
อืมกับพุงไหม ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดไห้ครับป่า
ที่บัวเห็ดทั้งหมด
บอกเก่งอีหลีครับผมบางป่างามครับ อ๋อนี่ไงสวยมาก
มึงเนี่ย
สุดยอด บ่มักไปขาเต้นไหม เออต้องแบบนี้ครับผม
มึงโตปลาโลด
สุดยอดครับผมเบิ่งคนเสิร์ฟซะก่อนครับผมเบิ่งคนสวดซะก่อน
ไม่มาแล้วพี่ มันนั่งอันนี้ก็ได้เพราะว่าอะไร
โลกไฮไลท์ไหม
ไม่ได้เป็นอย่างเดียว
หลัง
อย่างเดียว
อืมนี่ครับผมเพิ่นว่าจานแปดสิบบาทครับกุ้งแช่น้ำปลา แบ่งไปครับผมเลยครับผม
เดี๋ยวพี่
ตรงจะซาวใส่แล้วตรงหิวแล้วนะครับอืม ลาซันวะน้องชื่ออะไรนะครับ
อาซัน
อาซันนะครับผม
ซันครับ
ซันครับ อ่าครับ คุณได้หลายครับวันนี้ได้รวมวงด้วยแค่ผู้ใหญ่ครับผม เดี๋ยวเราบรรยากาศแซ่บๆกันครับวันนี้
กินเลยนะ
เลยครับกินเลย มีปลาหมึก มีหอย มีกุ้ง แล้วก็มีอันทานตะวันงอกพร้อมเอิ้น
ไม่ได้เลย
ไหน ทานทานตะวันงอกก็มีเด้ได้บองส่งหรอวะ
โอ้ย มีผูกแข่งกันแน่ บ่ช่วงช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดข้าไปละ
นี่เด้ แซ่บปะ
พอไว้ยกกลับมาเราเบิด้
โอ เดี๋ยวต้องลองครับผม
รสชาติจัดจ้านด้วยกัน
เพิ่นเห็นกับของแซ่บอยู่เคยชิมแล้วครับ ขออยาก ชิมรสชาติอาหารก่อน
เป็นเกียรติ
เออยำนัวครับแบบนี้ใส่น้ำปลาแดกน้ำ แซ่บมากเลย อย่างเลย เป็นคนสวยชิม
คุณไม่เสียครับ
น่าจะกินแซ่บเลยมื่อนี้ น้องเบลครับผมสาวหน้าแก่นะครับ
มีการน้อง
สาวนครพนม
มีมาละในการ
เอาหัวหน้าลองมาก่อนครับ
เลยซิมครับ
มีมาละไหม
ขาดขาดมาละ
มันดี
มาละ
แป๊บนึงครับผู้กองแป๊บนึง สดมากผมเห็นเขาจะใส่ใสๆเลยแบบ โคตรใสเลยกุ้งเขาเรา นี่นะ ใส่เหมือนคนเสิร์ฟเลย <laughs> มาครับต้มยำ
เพลงเล่าเพลงเล่า เพลงเล่ายังแดง
พอข้าว
แม่ง วันอย่างไร
นับไม่หาย
แม่ง
นึกนึกนึก
แล้วเป็นคนงามชิมก่อน
ก็จะไปอย่างเดียว
แซ่บครับยำท่าน ยังบริกินเลยป่ะครับ
ยังเลย
โอเค
ยังไม่ได้เข้าป่าเลย
จะไปอย่างเดียว
ขาดแต่มะละเนาะทั้งสีละบาน
แก้วเบียร์ด้วยค่ะ
คือเยอะ
เอาได้แก้วเบียร์ด้วยนะ
น้องเบลนะครับผม
รู้ป่ะ เฮ้ยต้องพุกเลย
คุณแม่ซื้อยังครับคุณแม่ ซื้อยังครับ
แม่แม่
แม่ล่ะซื้อยัง
ไม่น้อย
แม่น้อยเนาะเปิดร้านยังครับ
ยังค่ะ
ถ้าต้มยำแซ่บนี่แสดงว่าพัน
ใช่กุ้งแซ่บพันพัน
แล้ว ผมว่ากุ้งสดมากเลยสุดยอดแต่ต้องลองต้มยำครับผม
โอ้ย
สาใจ
กินมาจากไหนเป็นคนได้
พี่ชัด
หมอแพ้ร้านนี้สามหมอเลยผมเคยไปกินร้านเชฟอ้วนนี่ครับรสชาติไก่เคียงกันเลยครับผมฝีมือ รุนแรงแบบที่จะมีใบกะเพราอยู่เลย
จัดจ้าน
แมน สุดยอดเลยต้มยำพานนี่ก็แซ่บครับ แซ่บมาก มาเขาร้องกัน
อย่าคิดว่าจะให้ลูกไปตามพ่อนะ
อ้าวปากเลย
เอาลูกโอ้ย
สดขนาดไหน
กันเลย
ถ้าลูกไปกับพ่อ
ลูกไปตามพ่อ
ถ้าลูก ลูกไปกับพ่อแม่แม่บอกว่าไป ไปดูนะพ่อนั่งกับสาวคนไหนไหม
ให้เบียร์ใส่กันเลย
แซ่บมากเลยกุ้งแช่น้ำปลา
เดี๋ยวมันจะพ่อเลี้ยงครับ
แบ่งแบ่งแบ่งกันด้วยครับ
ลูกเอ้ยไปตามพ่อหน่อยพ่อกินเบียร์
เบียร์ทำไปเลย
เห็นเมนูที่หนึ่งแล้ว
เป็นแบบนี้ค่ะอยู่บ้าน
น้ำเบอร์วันเลยเมนูนี่ แซ่บดี
เดี๋ยวกัน
แน่นอนคนเอาเนาะที่หนึ่งเลย กินเข้าไปรู้เลยว่ามันแซ่บมากครับผมสุดยอด
กินสามตัว
เอาตามไปตามพ่อหน่อยว่าไปกินเบียร์อยู่โน่นเลย
ไปประมาณเนี่ย
นั่งกินนั่งกันเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินด้วย ถ้าปิดปาก
ปูก็มีนะครับผมบริมีแต่อันพวกนั้นนะครับผมปูก็มียำ สะดวกสุกพอดี
เยอะนี่นะระวังจะมา
ครับ
อร่อยเหรออร่อยมากๆเลย
แค่มีแผนกแบบมีแผนกรับเลี้ยงเด็กไหมคะ
โอ้ยเดี๋ยวแกะกุ้งแป๊บนึงนะผมสิลองต้มยำกุ้ง
ผู้หญิงผู้ชายกันเนี่ย
ผู้ชาย
สุดยอดเลยล่ะต้มยำ
สวัสดีครับน้องเป็นตรงครับ
กุ้งตัวใหญ่มากเลยก็เซ็กในหมอเมื่อกี้นี้สามตัวครับผม
เป็นตรงเฉยๆนะลูก
เป็นคนตักของสวยๆด้วย
ช่วยครับไม่ได้ช่วยพี่ครับ
ได้ได้ได้ปรุงได้ปรุงแค่น้ำปลาอย่างนี้
ไม่รู้จะชอบตัวนี้เนี่ยครับต้มยำกับกุ้งแช่น้ำปลา แต่หนึ่งก็บ่แพ้แต่ผมมักตีนไก่ก็คือเห็นแล้วครับผม
เดี๋ยวค่อยเอาลงนะพี่น้องนะ
ครับผม โอ้โห เล็บมือนาง
ต้องไว้หัวอะไรอยู่ ที่สมอง
แซ่บมากเลย สุดยอด
ที่สั่งบัน
ไม่ได้ใส่
ที่ห่าง ใช่นี่ไม่ได้สอง ใช่ต้องพักผ่อนด้วยต้องล่าพักผ่อนด้วย
นี่ครับสามใจก็มีร้านแบบนี้กินครับผมบรรยากาศสุดยอดเลย
ใจอยู่ตลอดเลยไม่ดีเลย
สภาพที่ดีครับผมแซ่บ
พาว่าได้เลือกแล้วนะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆพี่ทิพย์ นี่หน่อยบ่กล้ายกมายางบ่เกียมเจ้าของร้านทางบ่เกียมเฮียง
เจ้าของร้านเลยค่ะ
บ่แม่นดอกอันยอดดูนะบ่หวาน
ข้าวนอนเปิดร้านไม่ได้
ไปเป็นทางการกันค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้เจ้าของได้แล้วมาเอาหลานแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเอาไปลองเพลงนะมาก่อน
อีกสองถุง
มาครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจ
กระพงหนึ่งแบบไปเปื่อยโอ้โหหนังติดใจต้มยำอยู่ดีแล้วในการแซ่บมากวะเดี๋ยวผมลองปลากระพงหนึ่งมะนาวครับผม ตีนะ ตีแนวเงินบอก นี่เดี๋ยวคนคนคนตีเก่งไหมเดี๋ยวไปคนตีเก่งก่อน เดี๋ยวพี่บัวให้คุณนายมันซิมมึง
ชิมกันแน่ค่ะ
อ่าซิมนะครับ
ล้ามันจะมีล้ากับไม่ล้า
เอออันนี้ล่านี่
ตอนตอนตอนนี้
ล้าทุกอย่าง
ตอนนี้ผสมกันแล้ว
จะแซ่บตีนไก่แซ่บมากเลย
ที่ว่าอันตลกให้ฟังผู้เฒ่าว่าจะเอามาซื้อให้ลูกสาวลูกสาวว่าจะเป็นลูกค้าประจำเขาจะมาซื้อย่ำย่ำทะเลรวม
ผงชูรส
ชุด
รสสิบหลอดหนึ่ง
ก็เลยถามเขาจะว่า
นัวมาก
เออมันมามันมาสิ ยายบัวยำทะเลรวม
นี่มีผัก
สองชุด
แซ่บๆเลยครับผม
เขาก็เลยตอบไปว่าล้าไม่ล้าลืมมาแล้วบูจักบ่เลยล้าบ่ได้ไปหน้าแล้วว่ะ บ่รู้ถามมาจะได้ประแดกบ่นะ ต้องพักกันหัวด้วยที่นี่
เอาอื่นได้ไหมล่ะ
รสเดียวกัน
โอ้ยชิมแต่ยำเว้ย นี่
แต่กุ้งน้ำแช่น้ำปลาไม่ใส่ปลาร้าจ้า
มันมีกลางมาปลากระพงนี่
อันนี้ต้องติดแก๊สก่อนหนูต้องติดไอ้นี่แก๊สก่อนข้างล่างเขาเอาปืนมาเปล่าพี่พี่เทพยืมปืนได้ยิงแก๊ส
ตายตำรวจมาแล้ว
เอาเนี่ยเอาเนี่ยยิงแก๊สมาเนี่ย
เดี๋ยวลองครับผม นะ
มันจะมันจะ feel หนึ่งอีกเพราะว่าอยู่ข้างล่างมันจะระอุขึ้น
ยังไม่ได้สมสมจนตาบอด
มาส่งมาส่ง
เดี๋ยวลองเบิ่งเดี๋ยวรู้ครับผม
บ้านบ้านเราไม่เปรี้ยวกินแล้วบ้านเรากินละมุน
บ่ แต่ยังสันแสบนะครับ
พี่บัวใส่
พี่บอกว่าได้กับเขา
ทำเองค่ะทำเองทุกอย่าง
อืมสวย
หัวก็เอกกับ
เป็นมาสูตรว่าจากสั่งมาจากพัทยาของนี้ครับนี่
ไม่ได้เขียวอย่างเดียวนะคะนัวด้วยค่ะ
ร้อยกับเขา
ไม่ใช่ขี้เหล้าอย่างเดียวค่ะ
อืมแซ่บมาก
ต้นเดือนที่เอาตัวมาใส่เนี่ย
หนูหนูต้องอาศัยอายอยู่แล้ว
ละมุนอีหลี มันมาโดดบนหยังเลยรถนี่แบบ
ตอนเรียนหนูเอาได้หน่อยเพราะอยู่เพราะว่าหนูโตคนเดียวหนูเป็นผู้หญิงที่บอบางแต่ว่า กล้ามเป็นมันมัน
ใส่ซ่าป่ะครับนี่ก็ยังนัวแต่
ใส่ใจจ้า
ใส่ใจโอ้ผิดหวังเลยหัวหน้า
แล้วน้ำหมูกระทะน่ะใส่ซ่า
ว้า
ผูกพร้อม
โน่ โน่ใส่ใส่ใส่ใจได้แค่มอง
เอาใบเอาใบอันนั้นใบอันนั้นใบอันคุ้มพร้อมมันไปห่อยไปต้นเป็นพร้อม
ใส่ใจได้แค่มอง โอ้ตัวแซ่บสดเบิ้งหัวหน้า
อยากเป็นมะเมิงอ่ะนะห่อยไป
ในการ
สดเบิ้งครับสดเบิ้ง
พร้อม
เห็นป่ะขาดแต่ห้อนมันมาห้อนซื่อๆนี่
สุดยอดเลย มึงเห็นต้มสูได้เลยกันกับสูอะไรเลย
ในการ
แม่นต้มได้แบบโอ้
มะนาวสดช่วงนี้มะนาวเยอะ
ยอมรับเลย
อย่าบอกให้เอ่ยดีใจแท้ท่าน
ชิมเบิ้ง เอาอีดีครับ
ในการในการ
เป็นไง
ทานเลยละแซ่บ
ละมุนคือพี่เพิ่นวายอีหลีบ่โดดบ่หยังเลย
เราไปกินสามหมอ
แม่นว่า
ตู้มันจะสั่งสามหมอมากินเลย
ปลานี่มาทำพัทยาได้นี่พี่
เดี๋ยวปลาปลานี่มีแก้มบ่ครับนี่ปลานี่มีแก้มบ่
นี่ค่ะแต่ว่ายายบัวเนี่ยว่ามีแก้มมีแตะบวมเรา
เอาหลานก็อยู่น้ำโดน
โอ้ยคนก็หักกันเนาะ
โอ้ยมีอีหลีครับผมปลากระพงกับมีแก้มตัวนี้ เอาลองเบิ่งครับ
พี่เอามาตั้งแต่ช่วงปีใหม่ผมได้นี่
เอาตาด้วยเอา
สดแล้วเอาใส่ฟิตเลยมันจะสด
บ่ อยู่ได้โดดมานั่นบ่ครับตรงนี้
เอาสดคือเอาขึ้นมาแล้วใส่ฟิตเลยมันจะสด
ใกล้ ตอนนี้ใกล้จะปีนาได้นี่
แมนเขาเอาขึ้นมาแล้วสองสามชั่วโมงเขามาใส่ยังไงก็ไม่สดคุณจะสดก็ช่างมันมี
บาด
อย่างอาหารพวกนี้นะถ้าแช่ฟิตมันจะสด
การ เออ
พอป่านเพิ่นไปน้ำเลี้ยสำล้านได้เลยไปในเลี้ยได้มันโดดโดดเลย
จ้ะ เรารู้จักว่า ถนอมอาหาร
เป็นให้ปลาทูตักหน่อย
ไม่ไม่กินเลยเขาเอาเขาเอาเขาเอา
ข้าวหอมมะลิอย่างนี้
ถูกต้อง
เออเดี๋ยวลูกสาวมาฝ่ายเฮ็ดงานนะเพิ่นจะดึงแขกได้วะ
มาเป็นลูกไทยมาเป็นดองกันเนาะ นี่ลูกไส้หลายอยู่แต่ลูกไส้หลายปที่มอไซค์บิดยกล้ออยู่แหม่
<laughs> ได้ก็ละ
สาวงามเนาะ
งามนะครับผม
ยันพ่อเขาจับลูกเคยเลยมัน
จะกินละมุนละม่อมไปน้ำกันแล้วนะ เหลืองๆอ่ะใส่ไว้
เฮ้ยเอาละเด่น <laughs> เจอกับดีไอเอินแล้วที่นี่จุดไฟแบบใหม่
มันสีห่อนแล้วมันสีละอุมันสีนัวมานี่
มาครับมีมะเขือเทศพระราชินีผมสำหรับยำยำนัว
ทุกเก้าทุกมือกับนี้เด้มือนี้มือนี้เมิด
มันมีน้ำ
อืมเดี๋ยวผมใส่ทุกอย่างครบเลยนี่มึกกรอบก็มี
ว่าว่าไปว่าบุญมาสั่น
อ๋อติดแล้ว
เว้ย
ตีนไก่ก็มี
ทานเนาะ
กินมาบุกละ
มาแย่งบอกว่าเด็กมันกัน
เปลี่ยนใจมั้ง
<laughs> ญาติมะเขือเทศหน่อยกัน
ข้างนั้นลูกให้พี่มันตัดแรงข้าง
งงงงง
อันนี้ลอง
ง
เอายับยับไปพุ่น
แซ่บมากเลย
งวม บักหลาก็หอมเลยลูก เนี่ยที่อย่างดูหอมห่วยๆจ้ะ
หมดยัง
ผมบอกผมยับยับเนี่ยยับ
ตอนนี้แม่
มา
อืมจุดไฟแล้วครับแบบร้อนๆเลย
ตกกินต้อง ปลูกกันเขายี่ตู้ฝนตก
ล่มมันล่ม
ใส่ใหญ่พร้อมแพงอยู่บ่ สามร้อยแพง
นี่ครับถ้ามาร้านเพื่อนอย่าลืมเมนูนี้ครับผมแซ่บที่สุดเลย ถุงแช่น้ำปลาครับผม หวานชื่นใจ มากเดี๋ยวเดี๋ยวขอผมมากน้ำก็ยังกูกล่องกันนะ หวานมากอันนี้เป็นปลาแมนปลากระพงทะเลนะครับผมเพราะเอามาจากพัทยา
เนื้อปลาหวานหวานเนาะ อืม
เดี๋ยวไปตบกันเอามาเผากันเป็นน้ำจืด แต่น้ำซุปเพื่อนนี่ไม่ต้องห่วงครับ number one มาสดกันครับผม
มาจะอยู่ไหนเนี่ย นี่อมหลายคนเนี่ย
แซ่บมากกระพงทะเลแบบโหโคตรดี ยอมรับเลยครับผม
นอนอยู่วะ โอ้โหเลยละ ดีขึ้น
มันเจ็บที่นะคะ
เอายังไงกับเราเลย เอายังไงเราเนี่ย
สุดยอด
ทางก่อน ว่าเลย
แซ่บกว่ากระพงน้ำจืด มารู้มันแซ่บไงแต่มันแซ่บมาก